น้องปุ๊ปูจะสอนวิธีใช้ให้นะคะ ขั้นตอนแรกให้เลือกชื่อนักเรียนที่ต้องการตรวจสอบ แล้วเลือกสาขาโรงเรียน Yamaha Gateway at Bangsue จากนั้นให้เลือกเมนูคอร์สเรียน เลือกวิชาที่เรียน แล้วจะปรากฏเมนูคาบเรียนปัจจุบัน เลือกเมนูคำแนะนำ หากมีจุดสีแดง แสดงว่ามีคำแนะนำการเรียนใหม่ โดยจะแสดงผลคำว่า New สำหรับคำแนะนำการเรียนที่ยังไม่ได้อ่าน ทีนี้เราลองกดคำว่า New เพื่อเข้าไปตรวจสอบ ซึ่งจะแสดงสิ่งที่ได้เรียนในวันนี้และการบ้าน รวมถึงข้อแนะนำและติชม เมื่อออกจากหน้าเมนูคำแนะนำ คำแนะนำที่ได้อ่านแล้ว จากคำว่า New จะเปลี่ยนเป็นคำว่า Seen และหากต้องการสอบถามเกี่ยวกับคำแนะนำการเรียนเพิ่มเติม สามารถสอบถามผ่าน Line Official ของทางโรงเรียนได้โดยตรง ที่ Line OA yms.gateway Bangsue เจ้าหน้าที่ Yamaha Customer Executive จะส่งให้คุณครูตรวจสอบและ feedback กลับมา เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ลองทำตามกันดูนะ